แน่โอ้เนี่ยโอ้เออเออเออ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກະຊິພາທຸກຄົນມາທ່ຽວງານບຸນເນາະ
อ่าในงานเนาะมีการซัดปุ่มบอกปุ่มเบามากับเสียซัดเนาะ
ไปไป
ไปจะได้บ่ได้นี่เสียคำแหละ
ปลาซาตะปูเป่า
ในงานก็จะมีการเล่นสไลด์หลอกสไลเดอร์ตอนนี้กำลังมาฮอดงานฮะโอ้มีอีเตาเอ้ยจ้อยอาจจะได้อีเตานี่เอาเหรอตอนมาจังแท้มาในงานในงานก็สิมีตอนนั้นก็สิมีสัตว์ปุ่มเป้าแล้วก็ขายเครื่องขายของกินจ้อยเด็กน้อยเป็นแม่ไอ้เต้าอยู่เบิ่งหาอ้ายว่าจ้ะวงอีเต้าก็หลายคือว่าหลายเขาบ่ห้ามเนาะปกติแล้วยามบุญเดือนศีลเขาจั่งห้ามมีอีเต้ามีแต่อีเต้าเนาะเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งในงานกันขนมบักพันขายลูกศอกลูกชิ้นส่วนหลายจะแทงอีเตาเว้ยแหมสาวสาวแทงอีเตามีแต่วงอีเตาเนาะมีแต่วงอีเตาอืมเอ้ยเอ้ย ມີໄປຫາຫຍັງກະຫາ ອ່າ ສັດປຸມເປົ້າ ສັດປຸມເປົ້າ.
ขอบใจละลายสะอ้อนอะดงซ้ำหัวจิตหัวใจพอที่เสียบ่พานนกกาจะเปลี่ยนพันนกกาจะเปลี่ยนพันในใจที่นั้นหัวอ่อนไหลใจก็นั้น
ຕອນນີ້ກໍມາຮອດລຳເລື່ອງແລ້ວເນາະ.
ลำพันลำเบอร์โลดบ่อยู่แต่กินบ่บาดให้นั่งเออเออเออลี
ຫາຫາລຳເລື່ອງ.
หากินอยู่คงแดนใดหากินอยู่คงแดนใดนะพึ่งมันได้สิย้อนพึ่งมันหามาลำมาแล้วแพ้วหันมาสู่ลำวงกันเองละเพิ่นหมู่ละไอสองไอ้ด้านดันมาต้องมาลงหน้าเวทีหมอลำจะไทยน้อยจะงดงามจะไทยสวยจะนางงามลูกเขาหรือสักมาลายเอาไปสาวเขาหรือสักมาลายเอาไปสาวยังเอาสายมาไอ้เพิ่นโดนไม่เคยพูดดังว่าน้อยฟังน้ำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจฟังน้ำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจก็เป็นเด็กของเอาไว้ยาวเอออำลาเสลอน้องเดือดดองเอออำลาเสลอน้องเดือดดองเออแต่ก็ออกมาฟังเสียกันดีหลังใจมานั้นมาฟังเสียกันนะ
ເອົາແນ່
มาฟังเสียกันนะ
ເອີ
เอาเซอเซอเซอเอาเซอเซอเซอมาสักยังใหม่ก็มาเอาเซอเซอเซอมาสักเก่าก็มา
ຈາຈານ ອັນນີ້ ອັນນີ້
ลูกสาวได้มนต์เวลาหน้าเว
ເອີ ເອີ
มนต์เวลาหน้าเว ขอไอเอิญจะมาละเพิ่นมาเดินมาแนวมาแล้วไปเจ้าละพังเดือนแต่ทั้งแต่มักซังเดือนแต่ทั้งแต่มักซังมาใส่ก็บอกกันเพิ่นมาเสริมกันที่ว่าเสียกันที่ว่าเสียมาไปเรียกฟังลำเพลินมันสะบันหัวใจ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 ขอให้มีแต่ความสุขสนุกสนานก็แล้วกันมื้อนี้พี่น้องขอให้อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ดีใจหลายเนี่ยมาฮักโอ้ไปหาญาติคนเขาสาว่าน้องมาสวยญาติคนเขาว่าว่าน้องเป็นหัวน้ำตาเห็นสัวเพื่อคิดเอาไว้ ย้อนบาสองเอาต่างก็มีคนอยู่ข้างกายเป็นสาวบางอ่อนบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงมาหัวเขา ท่านเป้ากะยานผัวเฮาได้ กำลังเกินกินสอนความเหงา มันยามคิดท้อ คือสิดีใจยามผิดกับผัวอายประกอดได้แต่คิด ซื่อๆดอก เอาอย่างลามามาตามมา ลงมาผัวเขา เป้ากะยานมีอายได้ดี จะต้องเกิด สอนความเหงา มันยังคิดฮอด คือสิดีใจยามผิดกับผัวอายประกอดได้แต่คิด ซื่อๆดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นนิ้ว ถ้าหากวันใด เมียเปลี่ยนใจ ออกห่างเลิกลาต้องขอป้าผัวไปโสดขึ้นมา คือขันอาสา เบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างมันเป็นพ่อหางน้องว่าสิเอาเรื่องอดีต
ตอนนี้ก็มีการซัดผู้บอกผู้บ่าวเนาะทางห้ำแหละ มั่นใจว่าสิได้
โอ้ยสุดยอดมั่นใจ ฝีมือรับรับโอ้
เสียแก้วเสียแก้วว่าซาดว่าเสียแก้ว
สัดสัดสัด
ใช้การ์ตูนใหญ่คนนี้ที่สามารถหมันใจ
บ่น่าจะผ่านเพราะว่า
เอาเสียแก้วลูกสามีเนาะ ว่าจะไหน
ตามลูกหาพันแล้ว
เสียแก้วลุย
เนี่ย
มันอย่าเกินนะล็อกเตอร์ เอาอีกทีแทงต่อเลย เสียแก้วพลาดอ่ะ
โอ้โหดเกิน
เนี่ยเสียจอย
มาเฮ้ยเอาจ่ายมาซัดให้
เสียสีแดงเสียสีแดง
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วฮะเมื่อหาพันถึงพี่น้อง เออ
เสียสีแดงเสียสีแดง โม่ ลีลา โอ้
เศร้าเศร้าเศร้า สัตว์กระโบแตกโอ้
โอ้ มาบ่แหละเอาเสียซะดิ แน่โอ้ เนี่ย
ยาลงหนึ่งหนึ่ง
โอ้
โหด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 
เสียซัด ເອົາສະຕິງນີ້ແຫຼະເນາະ ຂອງມັກ
เรื่อยๆหาพันเลยไปหันเรื่องหาพัน
ອ່າເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຍ່າງກັບແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຮູ້ສຶກວ່າມັນມີແຕ່ລຳເລື່ອງລຳເລື່ອງ ກໍມີແຕ່ຄົນເຂົາເຊຍໜ້າຮ້ານກັນນະ ກໍເລີຍຊິພາທຸກຄົນມາຍ່າງເລາະເບິ່ງເຂົາຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງເນາະ. ເສຍໃຈວ່າແທງອີເຕົາ ແມ່ງອີເຕົາເນາະ.
แม่แม่จะเจ๊งกับมันแล้วจอยมา
ຄົນແທງອີເຕົາຫຼາຍຫຼາຍ. ມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຊິອອກອີຫຍັງເນາະ ປູປານ້ຳເຕົ້າໄກ່.
ลงเลยนี่
ຕອນຊິເມືອກໍມາແວ່ແທງອີເຕົາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
แม่ไอ้จอยเมื่อกี้นี่มันออกเตา
ໄດ້ເລີຍ
เออออกปูสองต่อพวกน้ำแม่บางทีมันออกอีกตัวหนึ่ง
ແມ່ອີເຕົາກໍ
ฮะ
ເປັນຕາງາມ ງາມເນາະ. ເສຍສັດບໍ່ໄດ້ນະແນມເບິ່ງແຕ່ແມ່ອີເຕົາໂອ້ຍ.
ของแท้เนาะ
รู้นะฉันรู้นะ
ເລິງເລິງເລິງແບບນີ້ແຮງເປັນຕາແທງງ່າຍ ເອີ ລູກໃຫຍ່
แบบนี้จะมาโกรธ
ไปโหลดเนาะ
ລຶງລົງມັນມັນມັນຫັນໜ້າທາງໃດກໍແລ້ວແຕ່ ປ້າ ເອີ ໄກ່
ไก่
ເຕົາ ໂອ້ໂຫ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບ ແທງອີເຕົາກໍເສຍເງິນ ເຂົາແທງອີເຕົາຫຼາຍປານໃດເນາະ. ສັດປຸມເປົ້າเหรอ ใช่ ສັດປຸມເປົ້າเหรอ ກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ງານກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ. ใจเพพา ง อ่าน้องก็ถือว่าคลิปของเราก็สิไล่จบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่รับชมจนจบเนาะ บ๊ายบายเด้อ